ปูแน่
อวยพรปู่ได้ลูก แข็งแรง
อีหล่าก็ขอให้ปู่สุขภาพแข็งแรง ตลอดไปเด้อจ้า ขอให้ปู่อย่ากินเหล้าหลาย ขอให้มีแต่ความสุขเด้อจ้า ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงอย่ากินเหล้าหลาย อยู่กับหลาไปโดนๆเด้อร่ำรวยร่ำรวย
จะทำได้บ่
ครับขอให้ลูกเต้า ลูกหลานทุกผู้ทุกคนล่ะให้ร่างกายแข็งแรง อยู่ดี เจริญโตโต ต่อไปทางหน้าเด้อลูกเด้อ อืม ก็การงานเนาะก็ เบิ่ง พ่อนกเบิ่ง พ่อนุนั่นล่ะ ก็มีหยังก็ ให้ดูแล ซอยกันเด้อผู้หมู่ลูกก็ได้ ครับ
ครับ ดีใจบ่
ครับดีใจ
ดีใจว่าที่ได้เห็นลูกมาตุ่มกันสามคนสี่คน
ครับดีใจอยู่
ดีใจ คิดว่าสิมีมือนี้บ่พอ
บ่ได้คิดว่าสิมีแหล้ว
ไม่คิดว่ามีธรรมดาเจ้ารายการที่ดีเจ้า Happy birthday to you. ขอให้พอสุขภาพแข็งแรงครับอยู่กับลูกกับหลาน
นะครับ แล้วก็เพื่อนๆของคุณพ่อด้วยนะครับ ที่มานะครับผม ร่วมอวยพรยินดีกับวันคล้ายวันเกิดเป็นปีแรกนี่ ตั้งแต่มีลูกไส้เป็นนกพงศกรมีสื่อมีเสียงนะครับบ่เคยจัดวันเกิดให้พ่อจักเทื่อเพราะว่าวันคล้ายวันเกิดของพ่ออยู่ช่วงออกงานพอดี ที่เป็นช่วงที่เดินสายตั้งแต่สมัยอยู่ศิลปินผู้ไทยอยู่ระเบียบจนว่ามาตั้งวงเอง บ่เคยได้จัดวันเกิดให้พ่อจักเทื่อแล้วก็ปีที่แล้วนี่เพิ่นเมาเนาะเพิ่นเลยบอกว่า เป็นหยังคือว่าเอารถแห่มาเล่นให้แหน่วันเกิดน่ะแต่ว่าตอนนั้นไอ้ทำการแสดงอยู่รู้สึกว่าจะอยู่นครพนมเนี่ยแหละนะครับ ก็เลยไม่ได้มานะครับแต่ว่าก็ ส่งตาคำอวยพรให้นะครับแต่ว่าปีนี้ นะครับทำการแสดงเสร็จเมื่อคืนเลิกตี 1เนาะก็เลยพูดกับน้องว่าอีหลาเขาเอารถแห่ไปเซอร์ไพรส์พ่อป่ะเพราะว่าปกติแล้วพ่อสิพักแรมอยู่บ้านอาจารย์แฟบ
ค่ะ ใช่วันนี้พักแรมนะพี่นะ
แมนครับ แล้วทุกคนก็ขอบคุณมากๆบาขาหลายที่ดันด้นมานะครับ
ไอ้เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งไอ้บอกว่า
ครับ
มื้อนี้น้องว่าไอ้ให้ค่าโตดิ
แมนครับ
หนูบอกเอาค่าโตกันเลยค่ะให้พอไทยค่ะ
ว่าเอาคือกันติไก ปาด
อีแกก็บอกคือกัน
อาจารย์ดนตรีเขาว่าเอาคือกันบอกว้าย ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะครับทีม
อารีนาแบน
อารีนาแบนด์จากชัยภูมินะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอยู่น้ำกันโดนมื่อนี้เฮ้านะครับผม
ค่ะ
แมนครับ ขอบคุณสาวออยนะครับขอบคุณพี่ออยพี่เครือ ขอบคุณผู้จัดการเดี่ยวสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับที่มาวันเกิดอีพ่อนะครับเพิ่นกับมางานไม่เย็นละเพิ่นก็ได้น้องได้ทักบอกว่ามื้อนี้ได้มาจัดวันเกิดแต่พอเพิ่นได้ลวงมาพี่น้ำนะครับขอบคุณทีมงานหมอลำบอยนะครับเบ้าเหรียญหน่อยสาวเจนสาวนกนะครับผม <laughs> เอาทีมงานไหนน้อยอยู่รถพ่วงนั่นเนาะ คือบ่เขางานนั่น
เชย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 เฮ้
นะทีมงานไหนนั่นเดี๋ยวเห็นหน้าบ่ชัดมาเข้ามาครับผม ฮะ เอาจะได้เป่าบ่ล่ะไม่ เออย่านเจ้าของวันเกิดนอกก้อนบ่เป็นหยังดอก
ไอ้
ฮะ
เขาเป่าบอ
เป่าหยัง
เป่าเค้กก่อน